สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่PAOTungRISEนะฮะวันนี้ผมก็จะมาให้ดูนะครับผมเป็นคอมนะครับ เครื่องของผมเองนะครับผมก็ ให้ดูในห้องทั้งหมดนะครับผมก็เป็นห้องที่เรียกว่าห้องนอนนั่นแหละนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมาให้ดูนะครับว่าคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็ใช้สเปคอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวให้ดูว่าในห้องของผมเนี่ยมัน เป็นยังไงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ตอนนี้ก็400กว่า sub นะ440กว่านะครับผมก็อยากจะให้ถึง 1,000 เร็วๆนะฮะ ก่อนที่จะไปดูแบบเต็มๆนะครับก็ ให้แนะนำเลยนะครับผม กดไลค์นะครับให้PAOTungRISEด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะครับผมยังไงซะนะฮะก็ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมเบื้องต้นนะครับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็ซื้อมา แบบเป็นชิ้นนะครับผมก็คือเดือนหนึ่งชิ้นหนึ่ง2ชิ้นบ้างหรือ2เดือนชิ้นหนึ่งนะครับก็ใช้เวลาระยะเวลาเนี่ย ประมาณ1 ปีนะครับแล้วก็กว่าจะเต็มแบบทั้งหมดเนี่ยนะครับที่แบบใช้งานแบบไม่ต้องกังวลอะไรครับผมก็ 5-6 ปีได้นะครับก็ใช้เวลาประมาณเกือบ2ปีนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือ ประตูนะครับเข้ามา ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีนาฬิกา มีประตู มีปลั๊ก มีแอร์นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับของที่เก็บทั้งหมดนะครับก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นของที่กล่องทั้งหมดนะครับที่ซื้อมานะครับ ก็ใช้เวลายาวนานอยู่นะใช้เวลานานนะครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นเตียงนอนนะครับผมง่ายๆเลยนะครับไม่ได้ห้องไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม ก็จะมีกีตาร์นะครับมี bucket set นะครับผม วูดดี้นะฮะอันนี้ซื้อมาจากฮ่องกงเลยนะ ของแท้ลิขสิทธิ์แท้นะครับ เสียงมีนะ อันนี้เป็นกล่องกล้องนะครับผมเก็บกล้องอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีพวกโต๊ะเครื่องแป้งไม่ใช่โต๊ะเครื่องแป้งหรอกเป็นของที่เก็บของแล้วครับผมเครื่องแป้งของเก็บทั้งหมดกล่องนะครับ นะครับมีหนังสือมี อันนี้ก็เป็นกระเป๋าโกโปรนะครับส่วนเก้าอี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง เก้าอี้นะครับผมก็เป็นเก้าอี้ gaming นะฮะ <laughs> แบบเก่าๆเลยนะอันนี้ผ้าเช็ดตัวนะครับ ก็เสริมตัวนี้ นะครับไม่ให้เมื่อยหลังนะฮะ ก็จะมีเสียง เอียดแอดเอียดแอดเอียดแอดนะครับผม เป็นเก้าอี้ที่นานแล้วนะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับก็ไม่ได้ กังวลอะไรนะครับก็อยากได้เก้าอี้ gaming อยู่นะแต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะครับยังไม่ได้คิดจะซื้อนะ โอเคต่อมานะครับผมก็มาดูคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ นี่เลยนะครับมุมมองทั้งหมดนะครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ บางท่านบอกว่าซื้อทำไมต้องซื้อทีละชิ้นล่ะอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่เก็บตังค์ซื้อทีเดียว ก็ต้องบอกไว้ตรงนี้นะครับว่า ต้นทุนของเรามันไม่เหมือนกันเนาะ บางคนเก็บเป็นก้อนก็ได้ หรือบางคนใช้บัตรเครดิตก็ได้รูดเอาแล้วก็ผ่อนนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นนะ ผมไม่อยากอยู่ในวงจรนั้นนะครับ ก็เลยต้องเก็บตังค์ซื้อทีละชิ้นนะ โอเค เบื้องต้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เรื่องเคสนะครับผมนี่เลยนะครับ เคสผมก็ใช้เป็น Thermaltake Core P3 นะครับ ตัวนี้นะครับผม Thermaltake Core P3 ผมเริ่มจากเคสก่อนนะครับ เพราะว่าผมวาดไว้นะครับว่าผมต้องการให้เคสผมเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือให้คอมพิวเตอร์ของผมออกมาในรูปแบบนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมก็ซื้อเป็นตัวนี่นะครับ Thermaltake Smart Pro RGB ตอนแรกตั้งเป้าไว้ว่าจะซื้อ 750 นะครับ แต่ทีนี้ตอนนั้นออนไลน์ก็ไม่มีของนะครับ ก็เลยไปเดินที่เมกาบางนานะครับ เจอ 650 ก็เลยคิดว่ามันน่าจะพอนะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ ประกันรันแน่นอนนะครับผม แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเคสเนี่ยมันรองรับ ทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะครับผมเมนบอร์ดอะไรก็ใส่ได้นะครับนั่นแหละ อันนี้ก็ประกัน 5 ปี 10 ปีนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ปล่อยให้รันไป นะครับ ต่อมานะครับผมก็ซื้อในส่วนของ Ram ก่อนเลยนะครับ Ram ก็จะเป็น HyperX นะครับ 16 กิกนะฮะ บัส 3,200 เป็นคู่นะ ตอนนั้นผมบอกเลยว่าผมซื้อตอนที่ช่วง บิตคอยรุ่งเรืองนะ แล้วทุกอย่างมันแพงไปหมด แพงมากๆนะครับผมต้องทำใจยอมรับเลยนะครับ ว่าตอนนั้นคือแบบ สุดๆเลยแพงมากๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ซื้อเป็นตัวของ ฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็คือผมซื้อฮาร์ดดิสก์ก่อนนะครับผมเพราะว่าผมเล็งไว้ว่า เราอยากจะได้ในส่วนที่ เป็น M2 นะครับผมก็เลยซื้อเป็นตัวนี้นะครับผม WD Black นะครับผมตัว SN750 นะครับ250 กิกนะครับผมตัวนี้ก็ซื้อเพื่อที่จะลง Windows นะครับแล้วก็พวกโปรแกรมต่างๆนะครับที่เป็นโปรแกรมเบื้องต้นพื้นฐานนะครับตัดต่อหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ซื้ออีกตัวหนึ่งเป็นตัว500 กิกนะครับผม500 กิกก็จะอยู่ที่ sink ข้างล่างนะครับมันจะมี sink อยู่ข้างล่างนะตัวนี้เป็น500 กิกนะครับผมก็เอาไว้เก็บพวกเกมนะครับเก็บพวกข้อมูลที่แบบ เปลี่ยนถ่ายบ่อยๆเข้าออกบ่อยๆบรรจุเยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ได้ฮาร์ดดิสก์แล้วผมก็ซื้อเมนบอร์ดนะครับผมอันนี้จะเป็นตัว MSI นะครับผมตัว Z390 นะครับ Tomahawk นะครับ ก็รองรับการใส่M2 นะครับผมนั่นแหละครับแล้วก็เป็น รองรับCPU นะครับผม Gen 9 นะครับณตอนนั้นนะ นะครับแล้วทีนี้ผมก็พอผมซื้อตัวนี้เสร็จผมก็ เป็น3ชิ้นสุดท้ายนะครับที่ บอกเลยว่า มันค่อนข้างแพงนะครับผม ก็จะเป็น CPU นะครับIntel Core i7 9700K นะครับผม แล้วก็พัดลมนะครับผมเป็นตัว NZXT หรือ NZXT นะครับผม X73 นะน่าจะรู้สึกเป็นพัดลม 3 ตอนนะฮะ นี่นะครับผมพัดลม 3 ตอนเข้ากับเคสพอดีนะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการ์ดจอนะครับ การ์ดจอก็จะเป็น GTX 1660 Ti นะครับผม ตอนนั้นงบหมดแล้วนะฮะว่าจะซื้อเป็น 2060 หรือ 2070 คือไม่ไหวนะครับ ตอนนั้นคือเป็นช่วงเปิดตัวด้วยนะ ราคาอย่างแพงเลยนะครับผมก็เลย ได้ตัวนี้มาแต่ว่าเล่นตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็สามารถ เล่นเกมได้ลื่นๆเหมือนกันนะครับผมส่วนเรื่องจะไปพัฒนาจะเปลี่ยนค่อยว่ากันนะครับผมอันนี้ก็ยังไม่รีบนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็เล่นเกมได้แบบไม่มีกระตุกเลยนะ ก็เล่นได้ปกตินะครับ เอาละอันนี้เสร็จแล้วนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของจอนะครับ อันนี้จะเป็นจอเก่านะครับ สมัยเรียนนะครับผม ตั้งแต่ช่วงสมัยปวสนะครับ จนจบมหาลัยแล้วก็ทำงานมานะครับ ก็ 10 ปีแล้วแหละ นะครับ เป็น Acer นะครับ ตัว X193W นะฮะ X193W Acer นะครับ 75 Hz นะครับผม ตอนนั้นเราก็ได้แค่นั้นแหละครับ ผมก็ทำไปเนาะ ก็ใช้ได้อยู่ทุกวันนี้นะครับ แต่ปุ่มพวกนี้ ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ปุ่มพังหมดแล้วนะ อันนี้ก็ ใช้ได้อยู่นะครับ มีแค่ปุ่มเดียวนะ นะครับ แต่พวกปุ่ม power อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับผม โอเค ช่างมันนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ จอนี้เป็นจอเพิ่งซื้อช่วงต้นปีนะครับผม ก็เป็นของ BenQ นะฮะ ซีรีส์ Zowie นะครับผม XL2411P นะครับผม เป็นตัวนี้ นะครับ ก็เป็นจอที่ 24 นิ้วนะฮะ 24-25 นิ้วนะครับผม 144 เฮิร์ตซ์นะครับ ถามว่าเล่นเกมลื่นไหมนะฮะ มันก็โอเคนะ มันก็smooth ขึ้นนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการ์ดจอด้วย แต่ว่าอันนี้เป็นซีรีส์เริ่มต้นก็ถือว่าราคาก็ยังแพงอยู่นะครับผม ก็ 8,000 9,000 นะครับ ตอนนี้น่าจะลดลงมาบ้างแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นกล้องนะครับ เป็นLogitech นะครับผมLogitech C922 Pro Streaming อะไรทุกอย่างนี่แหละนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ stream บ้างนะครับผม นะครับ โอเค แล้วต่อไปนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับผมเป็นตัว TT Esport นะครับ Neptune Elite นะครับผมเป็น Blue Switch นะ เป็นสวิตช์ของ ทาง ของบริษัทเขาเองนะครับผมที่ไม่ใช่ Cherry นะ แรกๆก็โอเค feeling มันดีนะครับ แต่หลังๆผมเริ่มรำคาญเสียงนะ <laughs> โอเค ต่อมานะครับผม ก็จะเป็นตัว เมาส์นะครับ เป็นของ Razer นะครับผม Death Adder Elite นะครับตัวนี้ก็ใช้ดีครับ เข้ามือดีนะฮะ เหมาะมือดีสำหรับผมนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ปกตินะครับผม แผ่นรองเมาส์นะครับก็เป็นของ Razer นะครับ Goritas อะไรสักอย่างนี่แหละ ผมไม่แน่ใจ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ เป็นชื่อที่ค่อนข้างเรียกยากเหมือนกันนะครับ ก็จะมีไฟนะครับ มีไฟตรงขอบนะครับผม ก็ลื่นๆนะฮะ ก็ถือว่าโอเคสวยงามนะครับผม ก็ไม่รู้จะซื้อทำไมนะ <laughs> มันมีซีรีส์ใหม่ออกมานะครับ ที่ไม่มีไฟแล้วแผ่นใหญ่นะผมชอบมากเลยนะครับผม ก็ยังเล็งไว้อยู่นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของลำโพงนะครับลำโพงก็จะเป็นของ Razer เหมือนกันนะครับผมRazer Nommo นะครับ น่าจะเป็นตัว Nommo นะฮะ ซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ Razer Nommo นะครับผมไม่มี RGB นะ ไม่จำเป็นต้อง RGB ก็ได้นะครับ เสียงค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ผมค่อนข้างชอบนะครับผม ถือว่าลั่นๆเลยนะ ดังมากๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมก็จะเป็น Capture Card นะครับผม อันนี้จะเป็นของ Razer เหมือนกันนะครับผม Ripsaw HD นะครับผม ถามว่าทำไมนะครับ ซื้อมาทำไมนะครับผมก็เนื่องจากผมเล่น PS4 นะครับผมแล้วก็ต่อ Capture Card นะครับ แล้วก็เปิดคอมพร้อมกันนะครับเผื่อมีการคุยกับเพื่อนในทีมใน น้องนะครับ ก็สามารถเล่น PS4 แล้วก็พร้อมเปิดคอมได้เลยนะครับผมก็เอาPS4 มาต่อกับจอนะครับผมแล้วก็เปิดทำหน้าที่ของมันนะครับ ก็ทำได้ดีนะครับผมเสียงก็โอเค setup ได้นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นหูฟัง อันนี้หูฟังผมใช้นะครับ หูฟังผมใช้อยู่ 2 อันนะฮะ ก็จะเป็นตัวRazer Hammerhead Duo นะครับผม อันนี้ก็ใช้ต่อกับ การ์ด sound card นะครับ เป็นของหูฟัง Razer ตัวนี้นะครับ Tournament นะฮะ TE Tournament Edition ใช่ไหมTournament Edition นะครับ Razer Kraken Tournament Edition มันจะมี Sound Card มาให้ก็คือตัวนี้นะครับผม แล้วก็ แต่ทีนี้ไอหูฟังตัวนี้ผมเอามาต่อกับ Capture Card นะครับ เวลาเล่น PS4 เพียวๆนะครับ แล้วก็ ไอตัวหูฟังนี้ นะครับ Razer Hammerhead Duo นะครับผมก็ต่อเข้ากับ Sound Card นะครับผมก็คือเนื่องจากว่า ไอตัวเนี้ยนะครับผมมันก็ต่อเข้ากับ หูฟังเราเนี่ย มันง่ายครับผมมันไม่หนักมันไม่เกะกะอะไรเลยครับผมก็รู้สึกว่ามันโอเค แล้วก็เวลาออกไปข้างนอกผมก็ใช้ตัวนี้นะครับผมฟังเพลงอะไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็ใช้ได้ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ก็เป็นฮาร์ดดิสก์เก็บนะครับ WD Black นะครับผม P10 นะครับ Game Drive นะ ก็เก็บข้อมูลอะไรต่างๆนะครับผม อันนี้เป็นตัวPhantom นะครับ เมื่อก่อนผมใช้นะ เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวต่อเข้ากับไมค์นะครับ ไมค์ที่ใช้พูดนะครับ BM 800 แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับผม ก็คิดอยู่ว่าจะขายดีไหมนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม ขายพร้อมตัวไมค์เลยนะฮะ ต่อมานะครับผม <coughs> ก็จะเป็น Joy Play 3 Joy Play 3 นะครับ ก็เล่น Play 3 ด้วยนะครับผม เนื่องจากว่าช่วงนี้อยากเล่น Play 5 นะครับ Demon Soul ของ Play 5 นะ แต่ Play 5 มันยังไม่มีนะครับ แต่เรามีแผ่น Demon Soul อยู่นะครับ ก็เลยใช้แผ่นนี้ใช้ Play 3 เล่นนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็น Play 4 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวPlay 4 Death Stranding นะครับผม Limited Edition นะครับ ก็ซื้อในช่วงปลายเจนแล้วนะ บางคนบอกว่า เอ๊ะทำไมถึงซื้อตอนนี้นะครับ เพราะผมเพิ่งซื้อได้ไง <laughs> นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Joy Play 4 นะครับ Death Stranding นะครับผมก็ถือว่าสวยงามนะครับ อันนี้ผมก็ mod นิดหน่อยนะครับผม นี่นะครับ mod จอยนิดหน่อยนะครับผม ก็สามารถถอดอนาล็อกได้นะครับ นี่นะครับ ก็คือถอดปรับนะครับ มันสามารถ เปลี่ยนได้นะครับ ผมก็เลยถอดเปลี่ยนซื้อมาเปลี่ยนเลยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีขึ้นนะครับผม จอยเรา ไม่มีฝุ่นจากพลาสติกที่เป็นแกนตัวนี้นะครับ ไม่มีฝุ่นพลาสติกจากเป็นแกนนี้เข้าไปเนาะ ใช้ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเลยนะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นสมุด โน้ตนะครับผมก็ เป็น plan นะฮะ plan ที่เขียนไว้นะครับ ความฝันของช่องนั่นแหละ นะครับผม <laughs> ก็เอาไว้จดนะครับว่าเราจะคิดคอนเทนต์อะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์นะครับผมก็เป็นโทรศัพท์ที่ เก่าแล้วนะ นะครับ Sony Xperia XZ1 นะครับ XC1 นะครับผม ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ข้อเสียของมันคือมันเป็นType C รุ่นเก่านะครับ มันก็เลยไม่สามารถที่จะต่อขึ้นจอ Capture Card แล้วก็สตรีมเกมได้นะครับ ผมก็ชอบเล่น ROV นะ แต่ไม่สามารถทำตัวนี้ได้นะครับผม ก็เสียดายเหมือนกันนะฮะ เสียดายมากๆนะครับผม แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามีโอกาสเราค่อยว่ากันนะครับ ส่วนเครื่องข้างล่างนี่ก็เป็นของบริษัทนะฮะ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ก็เป็นวัยทำงานนะครับผม อันนี้ก็เป็นปากกานะครับ เอาไว้เขียนนะครับ ใส่ทำงานไปนะครับผม ส่วนตัวนี้เมื่อก่อนเล่นนะครับ ปกติช่วยเล่นนะ เพราะผมเป็นคนที่เหงื่อออกมือง่ายนะครับ ก็ตอนนี้มันพังแล้วนะครับ มันพังแล้วหลุดไปแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็พยายาม เล่นผ่านมือปกตินะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น PS3 นะครับผม PS3 ผมก็จะมาตั้งไว้ข้างหลังนะครับผม อันนี้ก็ตั้งไว้นะครับให้เวลาเราอยากเล่นนะครับ Demon Soul หรืออะไรนะครับผมก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับอันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ PS4 Pro นะครับผม Death Stranding Limited Edition นะครับเป็นลายที่ค่อนข้าง โอเคเลยนะแล้วก็ผมก็ทำแต่งนิดหน่อยครับก็มีใส่ฐานนะครับใส่ฐานเข้ามานะครับ โอเคก็จะประมาณนี้แหละเนาะ อ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็ใช้ไฟนะครับไฟ ring light ตัวนี้นะครับในการส่องหน้าตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็จอทีวีนะครับผมอันนี้ก็ เมื่อก่อนก็ต่อนะครับแต่คิดไปคิดมามันต่อแล้วก็มันก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับมันก็เปลืองไฟเปล่าๆนะครับก็เลยเอาไว้เป็นโอกาสแบบเอ้ยเราดูหนังหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมก็ค่อยต่อขึ้นไปนะครับผมประมาณนี้ นะครับส่วนไมค์นะครับผมอันนี้ผมก็เพิ่งรีวิวไปในช่องนะครับผมก็จะเป็น ตัว Razer นะครับ Siren X เสียงค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็ขาตั้งไมค์นะครับผมปกตินะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมถือว่าดีมากๆนะครับ อันนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับผมมันง่ายดีก็คือเสียบแล้วก็ ใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ผมก็เอาฟองน้ำจากไมค์ BM 800นะครับผมนั่นแหละนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เป็นไงครับผมอันนี้ก็เป็นคอมนะครับโต๊ะทำงานของผมนะ ก็เท่าที่มีนะครับผมก็คือค่อยๆเก็บนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับผมถามว่าเมื่อก่อนทำไม คลิปไม่ลงเลยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ลงเหมือนกัน <laughs> ลงค่อนข้างน้อยนะครับก็บอกได้เลยครับว่าอุปกรณ์มันไม่พร้อมนะครับผมมีโน้ตบุ๊กด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เอาขึ้นมาใช้นะครับเพราะว่าตอนนี้ฮาร์ดดิสก์มันพังเนาะมันเปิดไม่ได้ก็กะว่าจะเปลี่ยนเป็น SSD นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว set up ใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็โอเคแล้วนะฮะสำหรับห้องผมนะอันนี้ก็เป็นแอร์ปกตินะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้PAOTungRISEด้วยนะครับผมเนื่องจากว่า ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ <laughs> พูดเยอะนะครับ ถ้ายังไงนะครับผมถ้า กดถูกใจกดไลค์นะครับผม ก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ทุกคนได้ดูนะครับผมหลังจากนี้ผมก็จะเล่นเกมมี plan เล่นเกมนะครับทำอะไรของผมนะค่อนข้างที่จะคิดเยอะแล้วก็เขียนไว้เยอะนะครับถ้ายังไงนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามนะครับผม กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้กับPAOTungRISEด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็หรือมีอะไรเพิ่มเติมหรือเทคนิคการซื้อยังไงนะครับผมให้ได้ขนาดนี้ นะครับ ก็ถามผมได้นะครับ ผมก็จะคอยบอกคอยตอบคำถามให้เหมือนกับคลิปที่เป็นของ Action นะครับ ผมก็กะว่าจะทำใหม่นะครับ เพราะว่าการใช้ Action เนี่ยหลายๆคนก็จะมีข้อสงสัยอยู่เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ว่าขอบคุณที่ดูจบนะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ